มาแล้วมาแล้ว ได้เต็มหนึ่งแล้วมาแล้วครับมาแล้ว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 เดี๋ยวไว้นั่นก่อน เลยครับโอ้ครับเลยครับ โอ้ผมยังปลดออกอยู่ โอ้ โอ้ได้การครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็มาพบพอกันคือเก่าเด้อครับ กับนักล่าปลากระป๋อง กับนักล่าปลากระป๋อง <laughs> มื้อนี้ เลิกงานมา ห้าโมง แล้วก็คือเก่าครับ ค่ำคือเก่า เพราะว่าหน้าหนาวมันค่ำไว ช่วงจะปิดร้านปิดหยังแล้วก็ ค่ำแหละ ฮอดหมายก็ประมาณ หกโมงกว่าหรือหกโมงสี่สิบ เอ้ยประมาณ ห้าโมง ห้าโมงสี่สิบ เกือบหกโมงเออครับ ประมาณนั้น แล้วก็แวะ ร้านค้าแน่แวะหยังแน่ <laughs> สิมาฮอด <laughs> พี่น้อง ครับมื้อนี้ก็สิพาไปอั่น ยาม บ่วงที่อั่น ใส่ไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วนั่นก็ได้ไปสี่แต้ม ไม่ได้กู้ จงไว้ มื้อนี้ก็สิมา ยาม มื้อเช้าได้ไปสี่แต้มครับเช้า พอได้ปิ้งได้ขัวได้อ่อมได้ผัดเผ็ดอยู่ ว่านก็สับ บ่ได้สับดอกฟัก ให้แม่บ้าน เพราะว่าเขาสิผัดเผ็ดว่าซั่นอยากผัดเผ็ด เพราะว่าอ่อม อ่อมกับขัวแห้งๆน่ะมัน กินดูแล้วอยากผัดเผ็ดว่าซั่น ครับ ไปติดตามกันครับว่าเป็นจั่งใด ไปลุ้นไปชมกันครับ ไปครับพี่น้อง สิคือบ่ แต่ก็ยามมาประมาณ สี่ห้าลังแล้วครับ มันก็มิดอยู่ครับ นี่ อุ้ย ตรงนี้ มันบ่ติดพี่น้องนี่ตรงนี้ มันเป็นน้ำบ่วงหรือมันเป็นน้ำอีหยังหรือมันสั้นไปหรือมันยาวไปผมก็บ่รู้กันครับ ก็เดี๋ยวผมแต่งบ่วงกันครับจักหน่อย นี่คือกันพี่น้องมึงนี่ คือกันเลย มันบ่ติดจักเป็นจังใด ว่าหนูน้อยมันก็น่าสิติดแน่บ่วงอันลวดผมก็ใส่แค่ เบอร์ เบอร์สิบสองนี่ครับ สำหรับมันหูดหูดแล้วมันก็หลุดครับนี่ดูนี่ หลุดแล้วก็หลุด โอ้ยจักสิว่าจั่งใด ครับเดี๋ยวผมแต่งบ่วงกันครับ ไปครับ มองนั้นเบิดแล้วไปอีกมองนึงครับ อันนี้คู่สะครับหรือคู่สะคู่สะ <laughs> คือว่าวูคู่สะก็ได้ อู้อีปูก็ยังอยู่ซื่อๆอยู่ครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย เอ้ย จักสิว่าจังใด นี่ก็ซื่อๆครับนี่ บ่มีหยัง คู่สระคู่สระ เออ อันนี้ก็ซื่อๆครับนี่ ใส่ไว้ปากหู เสร็จละ นั่นก็ซื่อๆพูด โอ้พูดผ่านอยู่ครับ อัน โอ้นี่ก็ซื่อๆครับขี้ไต บ่ได้หยังเลยครับ เอ้ย นี่ล่ะนี่ก็ผ่านอยู่ครับแต่บ่ติดครับ จักเป็นอะไรครับ ครับเดี๋ยวผมแต่งบ่วงก่อนครับ ครับพี่น้อง มองสุดท้าย เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่ก็ผ่านครับนี่ แต่ว่าติดนี่นี่ นี่ เป็นอะไร กับเล็กกับเล็ก กับเล็กบ่มีอิหยังซูน <laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ย ธรรมดาก็ซื่อๆครับนี่ นี่ธรรมดาก็ซื่อๆคือกัน ติ่งบ่ยัง นี่ก็ผ่านอยู่ บ่ติ่งบ่ยัง นี่นะ นี่ก็ว่าติ่งมายัง ซื้อๆพี่น้อง ผ่านแต่บ่ติด นี่ก็เลยจันมาให้ แต่ก็บ่ติดตรงนี้ ใส่ตำคนบ่ บ่ติดพี่น้อง นี่ก็ซื้อๆ ไม่หยัง น่าสิเป็นหนูน้อยครับพี่น้อง บ่แม่นหนูทก น่าสิเป็นหนูครัว หรือว่าหนู อิหยัง หนูแครก ซื่อๆครับ ทางนี้ เฉยๆเหมือนกัน ทางนี้ก็เฉยๆ ไม่มีอะไรเลย เปลวผมใหญ่ครับเนี่ย โอ้เปลวเลย กล้วย กล้วยซุ้มเหนือร่าง มันก็ซื้อๆพี่น้องเอ้ย มาสีแห้งแล้วแหละพี่น้อง แรงนี่ เดี๋ยวยังพ่อกันไหมนะครับ เดี๋ยวบดีมื้อเช้าเลยครับเธอเดียว ตอนนี้ก็ ประมาณ สองทุ่ม <laughs> เดี๋ยวผมสียาม กลับไปต่ออีกถ้ามันมีผมสิไทยถ้ามันบ่มีก็แสดงว่ามื้อเช้าเด้อครับ ครับผม สวัสดีครับ พี่น้อง ตอนเช้าๆ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเด้อครับ กับนักล่าปลากระป๋อง นะครับ ถ้าพยายาม บ่วงหนู <laughs> จากที่เมื่อคืน เหี่ยวไปแล้วครับเมื่อคืนนี้ เบิ่งรอบเช้ามันสิหมานบ่คือบ่ อู้มีแต่ขี้ตมเลยครับน้ำท่านแห้งเบิด คือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย สอง สองมือแล้วครับใส่ไว้นี่ เมื่อวาน เมื่อวานตอนกลางคืนได้สามตอนเช้าได้หนึ่ง มามื้อนี้มิดซีรีส์เลยครับ ไปครับไปชมกัน นี่ครับอากาศยามเช้าๆ ตะเวนกำลังขึ้นครับ คือบ่มีหมอกเนาะมื้อนี้เนาะหรือว่าบ่ทันได้แจ้งบ่ก็เลยมองบ่เห็น ไปครับ ครับหมายแรกของเรา หมายแรกเนาะสิมีหยังให้บ่เนาะ ซื่อๆพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ก็ซื่อๆ นี่หยัง ก็ซื่อๆพี่น้อง บ่มีหยังหรอกซื่อๆ ซื่อๆบ่ติ่งเลยครับ สงสัยหม้องนี้มันตื่นรถเกี่ยวตั้งแต่มื้อเมื่อวาน มันผมบ่ออกเลยครับมื้อนี้ ซื่อๆครับนี่ ตื่นรถเกี่ยวตื่นรถเกี่ยวไม่ออกเลย ครับเดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ เริ่มแจ้งแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ยามมาหลายหลังแล้วด้วยครับนี่ <laughs> ได้อยู่ประมาณ สิบหลัง สิบหลังเลยยางมาได้ผม ยางมายางมา พี่น้องเอ้ย นี่ไม้ อืมยัง ยังก็ซุบซุบ โอ้ยติดเนาะติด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 นี่ติดติดติด ใช่ละ เดี๋ยวเอาหางก่อน หาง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  นี่ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว อุ้ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับผม ตั้งกล้องครับ องสิ่งบ่กระเทยครับ ใส่ งามๆกรอบๆทอดกรอบๆกระดูกกรอบๆเนาะ นี่ก็ตำบวงครับ มันบ่ตำ โอ้นี่ตำตลอดเลยครับนี่ ขาไปขามาขายามขาเช้าขาแลงขานี่ ก็ตำ ตำเบิดทุกรอบ อีกแล้วพี่น้องเห็นบ่นั่น อีหยังน่ะดำคุมมุมอยู่นั่น อีหยังน่ะอีหยังน่ะ อุ้ยได้อีกแต้มหนึ่งแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วแต้มสองแต้มสองเดี๋ยวไว้นั่นก่อน ไว้นั่นก่อน ยังยามซุ่มนี่ก่อน ยังไง นี่ซื้อๆครับพี่น้อง ซื้อๆนั่นก็ซื้อๆนี่ก็ซื้อๆอ๋อ โอ้เหลือคันนึงอยู่พุ่นอยู่พุ่น นี่ ซื้อๆพี่น้องตัวนี้เก็บเลย ไปครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนครับ เยี่ยมเลยมิดซีรี มาขอบสระกันครับที่นี่ ขอบสระขอบสระใส่ละใส่ใส่เลยเนาะ ใส่ใส่เนาะ มาขอบสระเลย ใส่ละ เสียงยังอ่ะ ก็แกวัด <laughs> เสียงยังอยู่ใส่ อุ้ยดีพี่น้อง อู้ อุ้ยผมตกใจเวิร์ดผมมองไม่เห็นว่าหัน นี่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  เห็นไหมครับอู้ถือกับเล็กครับ ถือกับเล็กถือกับเล็ก อุ้ยไม้ขอบสะไม้ขอบสะ เดี๋ยวครับตั้งกล้องกันครับ ตกใจเบิดพี่น้องมัน ผมว่าสิเปิดเบิ่ง อุ้ยหาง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  อืม อู้ตายจริง ตรงไงเลยพี่น้อง โอ้ยเจียวแล้วเจียวแล้วเจียวแล้ว ได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้วทีนี้ ตรงไงเลย ครับนี่ผมเอาไอ้นั่นเปลี่ยนใหม่นะพี่น้อง ผมเอาเป็นอย่างแคนตาลูป <laughs> ผมเอาแคนตาลูปใส่ครับนี่นี่ถุงมือมือวานผมมาเปลี่ยนตอน ตอนนั้นผมมายามนะครับ เพราะว่าโมงนี้ผมใส่ไว้ แต่เมื่อวาน วางแรงเมื่อเมื่อวางแรงประมาณ ทุ่มหนึ่งบ่หรือสองทุ่มนี่แหละ ผมเอาแคนตาลูปมาใส่นี่ถุงแคนตาลูป ผมกินว่าเบิดครับมองเห็นงาน ก็เลย เอามานะมันเหลือ ลองใส่เบิ่งแคนตาลูป แคนตาลูปหรือเมลอนน่ะแคนตาลูปแคนตาลูป แคนตาลูปซื้อน้ำมันรถขายผลไม้นะครับ เริ่มมาใส่เบิ่งอ้าว ได้การด้วยล่ะนี่ตกใหญ่เลย นี่พี่น้อง อู้ นี่ครับไอ้โอแขนผม เออพอแต่บ่มีตัวนี้ พกใหญ่บ่คืนพกใหญ่หรือแพงนี่ พกด้วยเนาะ พกใหญ่แพงใหญ่ผมรู้ อู้แต่อ้วนตับเลยครับพี่น้อง อ้วนอ้วนอ้วน แต่มันอยู่นี่ อ้วนคักเลยครับ ครับไปต่อไปครับ โอ้ยบางหันบ่เห็นหนูติด โอ้ยติดได้ไหมบ่ทันตายนะครับ โอ้ว่าสิเปิดตกใจเบิดเออ เออพี่น้องดิ้นเร็ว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 เร็วอุ้ยดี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 อุ้ยตกใจเบิดอีก โอ้ผมเฮงขนอ่อนอยู่ เอา โอ้ได้การครับพี่น้อง นี่กันแนวกันแนวครับนี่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  แต้มที่สี่มาแล้วเดี๋ยวให้ดินไปก่อน ถึงนั่นอยู่ไหนเนาะถึง แต้มสี่แต้มสี่ ยังว่าศูนย์นะครับ อ่าฮะ ปากหูเลยพี่น้องอันนี้ กับเล็กเลี้ยวผลงานกับเล็กเลี้ยว นี่อันนี้อันนี้ผมเอาอัน ขี้ไต้ปกติผมใส่ขี้ไต้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้เอาขี้ไต้ออกผมเอาอันเมลอน โอ้ยยังก็ เมลอนมาสั่นแคนตาลูป แคนตาลูปเสียบเสียบไปน้ำเลยครับอันนี้ ก็เลยใส่ไว้จ่อๆปากหู อืมพี่น้องมาแล้ว เฮ้ย เก็บก่อนครับเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน แคนตาลูปแคนตาลูปได้ผลครับแคนตาลูป คืออยู่ในแคนตาลูปนี่ เอาไปเอามานี่ เปลี่ยนจาก ใต้ เปลี่ยนจากขี้ใต้ครับพี่น้องมาใส่เอาแคนตาลูปใส่ แคนตาลูปกินเบิดของเห็นงาน ที่มองเห็นง่ายกินเบิด ก็เลยแคนตาลูปใส่ นี่ครับ แจ๋ว เก็บครับ ไปไปขั้นต่อไป นะครับหมายสุดท้าย ใส่ละใส่ไปใส่ละ หมายสุดท้ายอุ้ยดีดอยู่ครับนี่ โอ้ติดครับ มันดีดอยู่ดิ เนี่ย โอ้ติด เงียบกริบเลยครับ ไม่มีเสียงอีหยัง ไม่มีเสียงจูดเสียงจาดอย่างเลยครับ เสร็จระบวง ซื่อๆครับทางนี้ นี่ก็ซื่อๆครับ ไม่จูดไม่จาดเลย เงียบกริบพี่น้องเอ้ย ไม้สุดท้าย แต่ใครแน่แล้วครับตอนนี้ซี่เลย เอาไปลายๆก็คั่วยากครับ ตัว ถ้าตัวใหญ่ๆก็ไข่อยู่ดิคั่ว ใส่ โอ้โหนี่เคนตะลุกครับเคนตะลุก เคนตะลุกบุเขาเลยครับทางนี้ บุเขา เคนตะลุก ซื้อๆครับผมไม่ยัง แต่ว่าฟงอยู่ครับตัวนั้นนั่น ฟงอันเดียว ใส่อีกสองขั้นทางนี้ สองหลังทางนี้ครับ ซื้อๆพี่น้อง ซื้อๆ ครับ เดี๋ยวผมเก็บบ่วงกันครับ ครับ พี่น้องผม ตอนนี้ก็ทำการกู้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บ่วงสิ่ง บ่วงดีดนั่น ซาว นี่ครับ <laughs> มกมกยังกะ <laughs> มัม มัมหนู สมสมหนู บ่วง บ่วงนี่ก็สามสิบครับนี่บ่วงสามสิบ แล้วก็ กับเหล็กก็หก กับเหล็กนี่เปลี่ยนเปลี่ยนจากเมื่อวานเมื่อวานใส่ขี้ไต เมื่อคืนเอามาเอา อย่างกับแคนตาลูป แคนตาลูปมาเปลี่ยนใส่ ได้การอยู่ครับแคนตาลูปนี่ กับเหล็กได้สามแต้ม แล้วก็บ่วง บ่วงกระเทยนี่ บ่วงกระเทยสอง เออ กับเหล็กสองบ่วงกระเทยสองเป็นสี่ครับ แต่เมื่อคืนประมาณเลยครับเมื่อคืนนี่ นี่ซีรี นี่ครับ อือกับเหล็กครับนี่ งาน อันนี้บ่วงกระเทยครับนี่ ชิ้นตัวน้อยๆ สี่แต้มครับ พอได้ขี่คาดครัวอยู่ครับนี่ <laughs> ไม่หลาย ถ้าได้สาม สามตัวสองตัวสามตัวนี่พอดีครับ บ่ขาดครัว ถ้าตัวใหญ่ใครอยู่ถ้าตัวน้อยครัวยากครับ ขนมันเป็นขนอ่อน ลวกก็แล้วหยังก็แล้วมันยาก มันคือตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใส่น้ำร้อนใส่เทียนจักหน่อยก็ ลอกออกลอกออกได้ง่ายครับ แต่มันมันซึมมันซึมง่ายครับ อุ้ยตัวใหญ่เลยครับนี่ เจียวๆครับนี่ ปื้อ เป่งๆนะครับ อ้วนตุ๊บเลยครับเบิ่งหางโคนหางใหญ่เลย ครับจังไดก็ ขอบคุณสำหรับการรับชม คลิป นักล่าปลากระป๋อง มาโดยตลอด ขอบคุณสำหรับคนเข้ามารับชมแล้วก็ กดติดตาม ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำนะครับ กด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  <laughs> กดไว้ก่อนกดแล้วก็บ่เบิ่งว่าเป็นหยังครับกดแล้วก็ไปเฮ็ดหยังอย่างอื่น ก็ได้ <laughs> ครับ จังไดก็ ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ เช้านี้ก็ได้สี่แต้มเมื่อคืนบ่ได้หยังเลย ย่างจนฮอดสองทุ่มสามทุ่ม บ่ได้หยัง ก็ใครในอยู่มาได้ตอนเช้า พอได้จดได้จาดได้ขัวได้ปิ้งอยู่ครับ ครับยังไงขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ